เคยบ่พี่น้อง ซื้อหวยยามใดบ่ถูกจักเทื่อ แต่ก็ยังบ่เซาซื้อ ซื้ออยู่นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ก็ญ้อนว่าอยากถูกรางวัลที่หนึ่งนำเขาจักเทื่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็เลยเซาซื้อบ่ได้มันลงทุนมาหลายแล้วแม่นพี่น้องแม่นบ่ นี่ก็ใกล้สิถึงวัน หวยออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะใกล้สิถึงวันล็อตเตอรี่ออกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอา ซื้อหวยอย่างมีสติเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สวัสดีสวีดัสจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมาพบมาพ้อกับช่องของ Madam Esan Pasaab Chanel เลยนะจ้ะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็เป็นช่วงสายๆนะจ๊ะพี่น้องของวันอาทิตย์ วันหยุดสุดสัปดาห์นะจ๊ะพี่น้องเนาะภายหลายๆคนก็กำลังพักผ่อนอยู่กับครอบครัวนะจ๊ะพี่น้องเนาะหรืออาจสิพักผ่อนอยู่ผู้เดียวอยู่ในห้องนอนพักผ่อน เล่นโทรศัพท์หรือว่ากำลังกินข้าวกำลังแบบใช้ชีวิต ในวันหยุดแบบ สนุกสุขสบายเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้มาดามกะ บ่มีหยังมากมายดอกจ้ะพี่น้องกันพอดีว่า เบิ่งข่าวเรื่องคนถูก ล็อตเตอรี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะถูกล็อตเตอรี่หลายๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คงสิบ่มีผู้ใดหรอกนะเนาะพี่น้องเนาะที่สิบ่อยากถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องแม่นบ่ ตัวมาดามเองก็คือกันจ้ะพี่น้อง เคยคิดเคยฝันว่าอยากมีสักมื้อหนึ่งคือกันจ้ะพี่น้องอยากถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็นเขาถูกก็คิดโอ้ยามใดมื้อใดสิถึงคิวเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ได้แค่คิดนั่นแหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่า ซื้อคือกันจ้ะพี่น้อง ซื้อหวยซื้อล็อตเตอรี่คือกัน ตัวของมาดามอะซื้อคือกันจ้ะ แต่ว่า บ่เคยถูกจ้ะพี่น้อง จำได้ว่าตั้งแต่ซื้อหวยซื้อล็อตเตอรี่มานี่เคยถูกอยู่เทื่อหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตอนนั้น ซื้อซอยคนพิการซื่อๆจ้ะพี่น้อง บ่ได้ว่าอยากถูกหรือหยังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะในใจคือว่าอยากซื้อซอยเขาไตตนเขาก็เลยซื้อเลขมา5ใบ ซื้อซอยเขามา5ใบ กับพอซื้อแล้วก็คือว่าบ่ได้สนใจหยังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ทีนี้ มื้อนั้นพอดีว่ามาดามน่ะ เข้ากะก็คือนอนยามกลางเว็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะประมาณ4โมงหวยก็ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันลอตเตอรี่รางวัลก็ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้มาดามก็เลยเอามาตรวจเบิ่ง พอเอามาตรวจเบิ่งก็ เลขท้าย2ตัว มันออกตัวนี้ก็เลยถามแฟนว่าเธอแม่นนะเฮาถืกบ่นี่เธอซื้อแบบนี้อันเฮาซื้อลอตเตอรี่อันสองตัวท้ายแบบนี้มันถูกบ่มาดามก็เลยถามแฟนว่าจั่งซี้เนาะถามอาจารย์น้องว่าจั่งซี้เนาะ มาทีนี้อาจารย์น้องก็เลยว่า ถูกตัวนั้นน่ะว่าซี้ล่ะอ๋อสรุปก็คือว่าถูกลอตเตอรี่อัน สองตัวท้ายจ้ะพี่น้อง5ใบ ก็ได้เป็นเงินประมาณ หักภาษีออกแล้วก็เหลือประมาณ 9,000 กว่าบาทนะจ๊ะพี่น้อง ก็นั่นแหละจ้ะพี่น้องก็เป็นเทื่อแรกในชีวิตของมาดามที่ ถูกลอตเตอรี่ถูกแค่สองตัวแค่นั้นน่ะจ้ะพี่น้องแต่บัดนี้มาเว้าถึงว่าเรื่อง ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อมาเป็นระยะเวลานานเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อมานานมาดามนี่มาคิดทบทวนเบิ่งนี่ มันได้บ่คุ้มเสียจ้ะพี่น้อง ที่ซื้อน่ะเพราะความอยากได้ความโลภของตัวเองจ้ะพี่น้อง อยากได้หลายเอาไปเอามาโลด เงินที่เสียไปก็คือเสียไปหลายกว่าที่เจ้าของได้กลับมาอีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับอัน ผู้ลางคนเขาก็อาจสิซื้อเขาอาจจะมีดวงทางนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเขาก็อาจสิถูกบ่อยถูกประจำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวของมาดามเองนี่ รู้สึกว่า เฮาแฮ่งเล่นแฮ่งซื้อไปจั่งซี้ มันเสียหลายกว่าได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วมาดามสิเป็นคนจั่งซี้เวลามาดามซื้อหวยเนาะ เวลาซื้อไปหลายๆ มันมีความวิตกกังวลจ้ะพี่น้อง วิตกกังวลว่ามันสิออกตัวใดแล้วคือก็เว้าง่ายๆคือว่าเครียดนะจ้ะพี่น้อง มันสิเป็นจั่งซี้ตัวของมาดามนี่สรุปก็คือว่า พอผลรางวัลออกมาก็คือบ่ถูก พอบ่ถูกบัดนี้ก็เสียใจแหล้วเนาะพี่น้องเนาะคนเราซื้อหรือว่าเฮ็ดอิหยังก็ต้องหวังผลของมันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ พอบ่ถูกมาดามก็ผิดหวังเสียใจแต่ว่าก็ บ่จำเลยพี่น้องบ่จำก็ยังมีความโลภความอยากถูกอะขึ้นมาอีก แต่ว่าบางเทื่อในบางเทื่อน่ะก็บอกตัวเองนะว่าสิเซาซื้อสิเซาซื้อเด้พี่น้องเอ้ย บ่เอาอีกแล้วเพราะว่าซื้อไปมันก็บ่ถูกเซาซื้อดีกว่าจั่งซี้พี่น้อง พองวดต่อมาอีกเอาอีกแล้วบ่มีสติอีกแล้วพี่น้อง บ่มีสติถูกความโลภถูกกิเลสครอบงำจ้ะพี่น้อง มันสิรู้ตัวเป็นพักๆดอกจ้ะพี่น้อง บาดทีนี้ พอเวลาแบบว่ามีปัญหาเรื่องการเงินอิหยังจั่งซี้แม่นบ่พี่น้อง ก็สิความหวังก็สิบ่รู้จักว่าสิไปหาเงินทางใดโดยวิธีใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็คิดถึงแต่เรื่องเดียวก็คือเรื่องซื้อลอตเตอรี่กับเรื่องถูกหวย ก็หวังหลายจ้ะพี่น้อง ก็ไปหวังพึ่งสิ่งนั้นอีก หวังพึ่งลอตเตอรี่อีก หวังพึ่งหวยอีกว่าสิถูก สุดท้ายก็คือบ่ถูกพี่น้อง ซื้อมาหลายต่อหลายรอบหลายต่อหลายปี ซื้อซ้ำๆวนๆเกือบทุกงวดแบบซี้ล่ะพี่น้อง สรุปคือไปเอามาก็คือว่าบ่ถูก เสียหลายกว่าได้จ้ะพี่น้อง ผู้ลางคนน่ะพี่น้องสิเป็นคือมาดามบ่ บางคนดวงดีโชคดี เขามีบุญ เขาซื้อเทื่อเดียวเขาก็ถูกจ้ะพี่น้อง บ่ต้องมาซื้อหลายรอบ บางคนติดหนักถึงกับแบบว่า ขายสิ่งขายของขายไร่ขายนามาเล่นหวยก็มีจ้ะพี่น้อง มาดามก็อ่านเบิ่งในข่าวหยังก็เห็นหลาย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 ต่อหลายคน มีหลายแบบหลายลักษณะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดนี้มาดามก็เลยได้มาคิด ก็เลยได้มาคิด ว่า โอ้ คนเฮาเวลามันเกิดความอยาก ความอยากมันสิเฮ็ดให้เฮาขาดสติพี่น้อง มันเฮ็ดให้เฮาขาดสติ และเฮาสิหูหนวกตาบอด เฮาบ่ได้คิดถึงจุดๆนี้ พี่น้อง เงินเฮาแต่ละบาท แต่ละสตางค์หามาด้วยความยากลำบากจ้ะพี่น้อง คนอื่นมาดามบ่รู้นะ แต่ว่าสำหรับมาดาม เงินทุกบาททุกสตางค์ที่มาดามได้มา ได้มาด้วยความยากลำบาก จนทุกมื้อนี้มาดามก็เลยได้มาคิด ก็เลยมาคิด ว่า ควรที่สิหยุดซื้อได้แล้ว มาดามก็บ่ได้เล่นมา 2-3 งวดแล้วจ้ะพี่น้อง ก็บ่ได้ซื้อมา 2-3 งวดแล้ว ก็เพราะคิดว่าคันเฮามีบุญ ความเชื่อของมาดามสิเป็นจั่งซี้ คันเฮามีบุญ คันมันถึงเวลา เฮาก็คงสิได้ ก็คงสิถูกเอง มาดามก็คิดว่าจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮามัวแต่ไปตามไปไล่ล่าไปซื้อ ซื้อทุกๆงวด มันบ่มีประโยชน์หยังจ้ะพี่น้อง มันมีแต่สิเฮ็ดให้เฮาเบิด เงินเฮาก็เบิด แฮ่งเฮาแฮ่งอยากได้พี่น้อง แฮ่งอยากได้มันแฮ่งบ่ถูกจ้ะพี่น้องเอ้ย มาดามก็เลยได้มามีสตินะจ้ะพี่น้องเนาะก็เลยได้กลับมาคิดใหม่ ก็เลยตั้งใจทำมาหากินส่ำที่เรา สิหาได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเราเฮ็ดอันใดไปแล้วเรามีความสุข ความสุขของเราอย่าเอาไปวางบนเงินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เงินสำคัญและจำเป็นก็แม่นอยู่พี่น้อง แต่ว่า มาดามมาคิดแล้ว แต่ว่าถ้าคนเราสิใช้เงินในการซื้อความสุขทุกอย่าง เราก็สิหาความสุขที่แท้จริงบ่พ้อจ้ะพี่น้อง ถ้าเราใช้เงินซื้อความสุข ก็แม่นอยู่พี่น้องว่าเงินซื้อความสุขได้ แต่มันก็บ่ได้ หมายความว่า เงินที่สามารถทำให้เรามีความสุขได้ตลอดไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาดามก็เห็นถึงความบ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าคือสมมุติว่า เราใช้เงินแม่นบ่เราอยากกินนั่นกินนี่อยากกินอาหารแพงๆดีๆแม่นบ่พี่น้องเนาะเราก็ต้องใช้เงิน พอเราไปซื้อ เรามีเงินเราไปซื้อมากินแล้วเราก็เกิดความสุขเราได้กินในสิ่งที่เราอยากกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็เกิดความสุข พอกินเบิดแล้ว ความอยากมันก็เกิดมาอีกพี่น้อง ก็อยากนั่นอยากนี่อยากไปเรื่อยเปื่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเห็นเขากินหยังก็อยากเห็นเขาได้หยังก็อยากได้คือเขา สรุปก็คือว่า ต้องใช้เงินในการซื้อความสุข ถ้าเราใช้เงินในการซื้อความสุข ก็ต้องซื้อไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง มาดามคิดจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาที่นี่มาดามก็เลยลองมาคิดว่า คนเรา ถ้าเราใช้เงิน ในการซื้อความสุขไปเรื่อยๆแบบนี้เราก็ต้องหาเงิน เพื่อจะซื้อความสุขไปแบบนี้ตลอด คือต้องวิ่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 งอะจ้ะพี่น้องวิ่งหาเงินอยู่ตลอด เป็นหยังเราคือบ่ความสุขคือบ่เริ่มจาก ใจของเรา มาดามก็เลยคิดว่าจั่งซี้ ความสุขนี่ มันบ่ได้หายากมันอยู่ใกล้ๆตัวเราแหละพี่น้องมันอยู่ในตัวเราอยู่ในใจเรานี่ล่ะ มาดามก็เลยคิดว่าจั่งซี้ พอมาดามคิดได้จั่งซี้ ก็เลย บ่อยาก บ่มีความอยากหลายอะพี่น้อง อยากได้อยากมีเท่าที่เราสิทำได้เท่าที่เราสิหาได้ แค่นี้ มาดามก็มีความสุขแล้ว ความสุขมันอยู่ที่ใจ
Wow.
มาดามก็เลยเซาแล้วเซาเรื่องของการซื้อล็อตเตอรี่นะจ๊ะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนเอาเงินจากการซื้อล็อตเตอรี่หรือว่าซื้อหวย ไปใช้ทางอื่นที่มันมีประโยชน์และก็ น่าสิสร้างประโยชน์ให้กับเราแล้วก็คนรอบข้าง ได้มากกว่านี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่มัก ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกจ้ะพี่น้อง คนมักเล่นมักซื้อล็อตเตอรี่ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่อันนี้มาดามมาเล่ามาแชร์ถึงว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับตัวของมาดามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพื่อสิเป็นอุทาหรณ์ ให้กับทุกๆคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเตือนจิตเตือนใจทุกๆคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาควร พึ่งตัวเฮาเองดีกว่าจ้ะพี่น้อง คือคำที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าอะพี่น้องอัตตาหิอัตตโนนาโถจ้ะพี่น้องตนเป็นที่พึ่งของตนจ้ะพี่น้องมาดามก็เลยอยากมาเล่ามาแชร์สู่พี่สู่น้องฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็เห็นข่าวเวลาคนถูกหวยถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่1หลายๆคนนี่ตอนแรกๆมันหยังมันก็ดีเบิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่สักพักสักพักมามันเขาเอิ้นว่าหยังเขาเอิ้นว่าทุกขลาภบ่พี่น้อง เขาเอิ้นว่าทุกขลาภเนาะนั่นแหละ บางคนก็สิ เจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์ไปในคนละแบบกันเนาะพี่น้องเนาะตามที่เราได้เบิ่งข่าวเนาะแต่ส่วนมากสิเป็นทุกขลาภเนาะบางคนก็ ถูกล็อตเตอรี่เห็นบ่ที่ออกข่าวว่าสามล้อถูกหวยอะ ใช้เงินบ่เป็นบ่มีสติหลงระเริง เงิน6 ล้าน ใช้ไปซุมื้อพี่น้อง คนที่บ่มีสติใช้เงินไปซุมื้อใช้เงินแบบว่า บ่มีเหตุผลน่ะคืออยากได้หยังคือตามใจกิเลสน่ะ ตามใจกิเลสทุกอย่างอะพี่น้องสุดท้ายมาก็บ่เหลือหยังจ้ะพี่น้อง เงินนี่มันสามารถเปลี่ยนใจคนได้เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ตามที่มาดามเบิ่งในข่าว จากตอนแรกที่บ่มีหยัง จากที่เป็นคนจน พอมามีเงินล้าน มันสามารถเปลี่ยนใจคนได้เด้อพี่น้อง เงินจากคนที่แบบว่า เคยลำบากมานำกัน พอมามีเงินล้านก็เปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งหลงในชื่อเสียงหลงในคำสรรเสริญเยินยอของคนรอบข้างจ้ะพี่น้องเนาะคือที่เราเคยได้ยินเนาะว่า มีเงินมีทองไผก็เรียกน้องเรียกพี่แม่นบ่พี่น้องพอบ่มีก็บ่มีไผมาหามาใกล้เฮาได้พี่น้อง เวลาเฮาเดือดร้อนมาบ่มีไผมาซอยเฮาได้จ้ะพี่น้อง มีแต่ตัวของเฮาเท่านั้น และก็คนที่ลำบากมานำกันเท่านั้นจ้ะพี่น้อง ที่สิอยู่เคียงข้างเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะพี่น้องก็คงสิเคยได้เห็น เคยได้เจอ เรื่องแบบพวกเนี่ยมาคือกันกับมาดามเนาะจ้ะพี่น้องว่าสิเป็นจากข่าวหรือว่าเป็นจากคนรอบข้างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่เฮาเคยได้เห็นได้ยินได้ฟังมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเวลาเฮา สิเฮ็ดอิหยังก็ควรมีสติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็คือตัวของมาดามเองนี่แหละคือกันมาดามก็เคยผิดพลาดมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีสติ เฮาใช้กิเลส ในการดำเนินชีวิตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พอมาดามมาได้มาอยู่จุดๆนี้แล้วมาดามเลยรู้เลยว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าจ้ะพี่น้อง เป็นความจริงทุกประการจ้ะพี่น้องที่เพิ่นได้สั่งสอนเฮามาที่เฮาได้รับฟังมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะช่วยได้ทุกอย่างเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตเฮาจ้ะพี่น้อง เฮา ใช้ชีวิตน่ะด้วยการมีสติ มีธรรมะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วชีวิตของเฮานี่ สิ ถึงแม้สิเจอความทุกข์ ก็บ่เป็นทุกข์จ้ะพี่น้องเฮาสิสามารถเข้าใจแล้ว ก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเฮาได้ในทุกๆเรื่องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาสิบ่เครียดหลาย สิบ่เครียดหลาย สิเข้าใจในความเป็นธรรมดาของทุกๆสิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ปัญหาแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบางคนก็มีปัญหาเรื่องการเงินปัญหาครอบครัวปัญหาเรื่องความรักอกหัก ปัญหารักสามเศร้า ปัญหาภาระหนี้สิน ต่างๆนานาล่ะจ้ะพี่น้องแต่ละคนล้วนแต่สิมีปัญหากันทั้งนั้นแต่ว่าปัญหาคนละรูปแบบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่มีไผในโลกใบนี้ที่สิบ่มีปัญหาที่สิบ่มีความทุกข์ดอกจ้ะพี่น้อง แต่ทุกๆครั้งที่เฮาเวลาเฮามีปัญหามีความทุกข์นะพี่น้อง เฮาอย่าหันหน้าไปทำลายตัวเองอย่าไปทำลายคนรอบข้าง ให้เฮามีสติจ้ะพี่น้อง เฮาบ่แม่นว่าเฮาสิ เข้าหาธรรมะแค่เฉพาะ เวลาเฮามีความทุกข์แต่ก็ถือว่ายังดีอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่เวลามีความทุกข์แล้วเฮาหันหน้าเข้าธรรมะ ก็ยังถือว่า ดีอยู่ก็ยังนึกถึงธรรมะยังนึกถึงวัดถึงวาเวลาคนเฮาสิสังเกตได้เนาะจ้ะพี่น้องว่าเวลา มีปัญหามีความทุกข์ใจหยังสิหาที่พึ่งเนาะพี่น้องเนาะหาที่พึ่งอันดับแรกก็คืออยากไปทำบุญอยากไปทำบุญวัดไปถวายสังฆทานบางคนก็มักเรื่องของการไปเบิ่งดวง คือว่าทุกๆคนนี่เวลาที่มีปัญหาก็มักสิหาที่พึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ที่พึ่งนี่ก็สิเป็นหาจาก รอบตัวรอบข้าง แต่ว่า ตอนที่แรกมาดามก็เป็นคือที่มาดามเว้ามานี่แหละจ้ะพี่น้องอาจจะเป็นคือคนอื่น เวลามีปัญหาก็สิหาที่พึ่ง ทางนอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่พึ่งทางนอกสิไปวัดแหน่ทำบุญแหน่ ต่างๆนานาการดูดวงหยังมาดามก็ ไปมาเบิดล่ะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ได้มาคิดว่าเวลาคนเรามีปัญหามีความทุกข์ ที่พึ่งที่ดีที่สุดอยู่ในตัวเราแหละจ้ะพี่น้องก็คือจิตใจเราจ้ะพี่น้อง ธรรมะอยู่ไสธรรมะอยู่ในใจของเรานี่แหละจ้ะพี่น้อง คำสอนของพระพุทธเจ้าก็คืออยู่ในใจเรา ถ้าใจเรามีสติ ปัญหาหรือความทุกข์ต่างๆมีได้จ้ะพี่น้องแต่เราเลือกที่สิบ่เป็นทุกข์ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าเราเข้าใจในสัจธรรมความจริงความธรรมดาของทุกๆสิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง คนเรา มีปัญหาได้มื้อนี้ มื้ออื่น ปัญหามันก็อาจจะคลี่คลายได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบเนี้ย มันบ่มีอิหยังจีรังยั่งยืนจ้ะพี่น้อง บ่จีรังยั่งยืนจั่งใดก็คือว่าสมมุติว่า มื้อนี้เรานี่มีปัญหานี่ เราเครียดเราวิตกกังวล เราร้องไห้แทบเป็นแทบตาย บ่แน่มื้ออื่นต่อมา เรื่องทุกอย่างก็อาจจะคลี่คลายได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ขอแค่ว่าเรามีสติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมีสติอยู่กับปัจจุบันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ การที่เราใช้ธรรมะเข้ามามีส่วนช่วยแก้ปัญหาต่างๆแก้ความทุกข์ต่างๆในชีวิตของเราเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สิช่วยให้เรานี่เป็นที่พึ่งของตัวของเราเองได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เราเวลาเรามีปัญหามีความทุกข์ เราสิบ่จำเป็นต้องไปพึ่งทางนอกเลยจ้ะพี่น้อง พึ่งสติพึ่งจิตใจของเราเองนี่ล่ะจ้ะพี่น้องพึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วชีวิตของเราสิมีความสุข สิมีสุขเหนือทุกข์จ้ะพี่น้อง จ้ะ ก็นั่นแหละ มาดามก็เลยอยากนำมาเล่ามาแชร์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้พี่ให้น้องฟังสำหรับไผที่ตอนนี้กำลังมีความทุกข์มีปัญหาคิดบ่ตกปลงบ่ตกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาเล่ามาแชร์สู่ กันฟังได้เนาะจ้ะพี่น้องหรือไผ มีความทุกข์ใจเก็บมานาน หาทางออกบ่ได้ อยากมาเล่ามาแชร์มาแบ่งปันให้มาดามฟัง มาดามก็บ่รังเกียจจ้ะพี่น้องมาดามยินดีที่จะช่วยให้ทุกคน ได้ระบายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบางคนการที่เขามีปัญหาเขาได้ระบายนี่มันสิช่วยให้เขาได้มีความสบายใจ เฮ็ดให้เขามีความโล่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาดามยินดีเด้อจ้ะพี่น้อง แม้ว่าคำแนะนำหรือว่า สิ่งที่มาดามบอกไปอาจสิบ่ช่วยได้หลายก็ คิดว่าน่าสิเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คนเรา ทุกๆมื้อนี้สังคมซุมื้อนี้ ปัญหาต่างๆมันมีมากมายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะยุคเศรษฐกิจแบบนี้ เราควรมีสติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อย่าไปหวัง อย่าไปมีความหวังความคาดหวังอิหยังหลายนะจ๊ะพี่น้องคนเราพอมันหวังหลายพอมันบ่ได้สมหวังมันก็มีความทุกข์เนาะจ้ะพี่น้องแฮ่งหวังหลายแฮ่งทุกข์หลายจ้ะพี่น้อง มาดามผ่านมาแล้วจ้ะพี่น้อง ทุกข์เพราะความอยากจ้ะพี่น้อง ถ้าเราบ่อยากมีความทุกข์ก็อย่าอยากจ้ะพี่น้องอย่าอยากให้มันหลาย ควรเผื่อใจไว้นำจ้ะพี่น้อง คือซื้อหวยก็คือกันจ้ะพี่น้อง ซื้อหวย หวังหน่อยๆจ้ะพี่น้อง เล่นพอ ขำๆอย่าไปจริงจังซีเรียสกับมันหลายซื้อพอแต่ว่าได้ลุ้น บ่แม่นว่าซื้อแล้วไปคาดหวังว่าสิถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่1ก็หวังได้อยู่จ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าบ่ให้หวังดอกหวังได้อยู่แต่หวังน้อยๆอย่าไปหวังหลายแล้วก็ซื้อไปแล้วก็ต้องเข้าใจสัจธรรมความจริงนำว่า อาจสิถูกหรือบ่ถูกก็คือซื้อแล้วก็คือปล่อยวางไปเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้องไป ซีเรียสไปวิตกกังวลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไปคาดหวังหลาย มันสิเป็นทุกข์เราซื่อๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซื้อไปแล้วก็ แล้วแต่มันสิถูกบ่ถูกเรื่องพวกนี้ มันก็แล้วแต่ความเชื่อไผเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับมาดามนี่เชื่อว่าเรื่องพวกนี้แล้วแต่บุญเนาะจ้ะพี่น้องบุญวาสนา ต่อให้เราซื้อไปหลายเราบ่มีบุญ เราก็บ่ถูกดอกจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องเรื่องนี้มาดามก็อยากมาเล่ามาแชร์ แบ่งปันประสบการณ์ของมาดามสู่กันฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่มีอิหยังจ้ะพี่น้องที่สิเป็นที่พึ่งได้ดีเท่ากับจิตกับใจของเราเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอ้า สำหรับคลิปนี้มาดามก็คิดว่าคงสิมีประโยชน์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ และก็มาดามก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเข้ามาฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับ ไผที่มีปัญหาทุกข์ใจหยังอยากมาเล่ามาแชร์ กับมาดามก็ ยินดีเด้อจ้ะพี่น้องเด้อคลิปนี้มาดามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ธรรมะสวัสดีเด้อจ้ะพี่น้องเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองจ้ะพี่น้องใช้ชีวิตในแต่ละมื้อ ใช้ชีวิตในทุกๆเรื่องด้วยสติเนาะจ้ะพี่น้องแล้วชีวิตเฮาสิมีแต่ความสุข สวัสดีจ้า